โอเคครับผมอยู่กับ Train Sim World นะครับคนที่ชอบเกมรถไฟนะครับก็ดูวิดีโอนี้ได้ เดี๋ยวภารกิจของเราก็คือวันนี้ก็คือเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ เอ่อ เอารถจักรมาต่อ มาต่อกันนะครับนั่นนะรถจักรคันสีแดงๆนะเอามาต่อกับคันนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทำขบวนนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปทำขบวน นะครับผมก็ คันนั้นผมก็สตาร์ทเครื่องเองนะครับ อ่า เดี๋ยวคันนี้เราก็จะมาสตาร์ทเหมือนกัน ทำไมมันเดินไปไม่ได้ล่ะ เดี๋ยวคันนี้เราก็จะมาสตาร์ทเหมือนกัน เอ๊ะทำไมเดินไปไม่ได้วะ เอา มันจะขับได้ไหมเนี่ย โอเคได้อยู่เนาะ ตามจริงมันไปได้หมดนะไอ้น่าจะบั๊กมากกว่านะ อ่ะ วิดีโอที่แล้วเรา ได้ทำการขับรถคันนั้นไปแล้วเนาะ สังเกตได้ว่าคันนี้เงียบกิ๊บเลยนะท่านผู้ชมใช่ไหม อ๋อเอ๊ะมันคนละรุ่นกับคันนั้นหรือเปล่าวะ เออว่ะใช่ว่ะคันนี้คนละรุ่นกันเนี่ยเห็นไหมคนละรุ่นกับคันนั้นนะครับ อ่าถ้ารุ่นดิจิตอลนี่จะเปิดข้างล่างนะครับ ตรงไหนวะ ไหนวะ มันจะมีเปิดได้อยู่นะครับ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนอะไรที่เปิดมันนะ อันไหนวะ อันไหนเนี่ย เอาไม่เห็นได้สักอันเลย อ๋ออ๋อไม่เห็นได้อ๋อนี่ไงอ๋อทำไมมันเปิดข้างบนวะ อันนี้เป็นตัวสตาร์ทนะครับเดี๋ยวเราต้องก่อนที่เราจะสตาร์ทเราต้องมาเอาสวิตช์ขึ้นก่อน ปึ๊บเราต้องสตาร์ทให้ครบสองหัวนะครับเอาสวิตช์ขึ้น อันนี้มันจะเป็นดิจิตอลนะครับ เอา ไอ้พวกนี้อย่าเพิ่งมายุ่งนะครับ control เราเอาสวิตช์ขึ้นก่อน ปั๊บสับสวิตช์ขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็มาสตาร์ทนะครับผมเดินมาตรงนี้นะครับแล้วก็มาสตาร์ท เราก็ต้อง ปรับตอนแรกมันจะเป็นเลขศูนย์ใช่ป่ะไอ้ตัวเนี้ยไหนดูดิ ถ้าเราเอาอันนี้ลงมันจะเป็นเลขศูนย์ใช่ป่ะ อ่าไหนดูดิ เอาไม่ใช่ว่ะแล้วเราเอาฟิวเอาฟิวลงมันจะเป็นเลขศูนย์ป่ะ เอาไม่เป็นอีกโอ้อะไรวะ <laughs> อะไรวะตอนแรกมันเป็นเลขศูนย์นะครับ เอานี้ขึ้น อ่าเห็นไหมจอทำงานนะเอาสวิตช์ขึ้นจอทำงานเอาสวิตช์ลงไฟดับจอดับ โอเคสตาร์ทเครื่องนะครับหมุน ดันหมุนไปทางซ้ายสี่วินะครับ จนกว่าเสียงมันจะหายอ่ะ อ่าแล้วเราก็สตาร์ท กดแค่นี้จบเดี๋ยวเครื่องมันสตาร์ทเอง นะครับ รอรอคือรอเครื่องสตาร์ท ฟังเสียงเครื่องมันสตาร์ทกัน ดี เป็นไง อู้ฝั่งนี้แคบมากเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปต่อนะครับเอาไปต่อกับหัวคันนั้นที่เราทำจากวิดีโอที่แล้ว อ่าล็อก เวลาดับเครื่องน่าจะดับตรงนี้นะครับ แอร์ทำงานแล้วนะครับผม เอาตัวขับมา ตัวขับก็ใช้ตัวขับเดียวกันนะครับ ลมออกแล้วนะครับห้ามล้อคลาย อ๋อ รถไม่วิ่งว่ะ เออ แล้วก็นะ อ่าเราลืมอันอันไหนไปเลยอ๋อ ลืมลืมลืมเราต้องหมุนสวิตช์ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่าให้มันเป็นรันแล้วจากนั้นมันก็ถึงจะวิ่งได้ ไม่รู้ว่าเบรกมันจับอยู่หรือเปล่านะครับตอนนี้ ถ้าเราวิ่งไปมันจะตกนะครับผมเคลื่อนมาเฉยๆ โอเค มาเดี๋ยวผมไปเอาอันนี้ก่อนรถนี่ค่อนข้างที่จะเก่าอยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปหมุนอันนี้มาก่อนนะครับ หมุนหมุนรางหมุนราง ตัวเขาเรียกว่าวงเวียนนะวงเวียนกลับรถจักร นะครับผม เนี่ยบันไดทางลงเออแล้วเออล้อมันเป็นยังไงวะ ล้อมันเป็นอ๋อล้อเป็นเหมือนล้อรถไฟเลยนะครับนี่ไงเออวะ <laughs> ใช้ใช้ใช้รถไฟ เออ รางก็รางรถไฟนี่แหละนะครับผมเอามางอเอา เอามาดัดโค้งเอามางอนะครับ พูดถึงว่ามันงอได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราจะหมุนไปในทิศ ปึ๊บ เรานั่งตรงนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บแล้วก็เราก็นั่งขับอุ้ยมีกล้องเลยคุณผู้ชม เฮ้ยแล้วกล้องมันขยับตามจริงด้วยนี่หว่า เฮ้ยแล้วเป็นจอจอจริงๆเลยเหรอ จอเอาจอจากทางไหนทางนี้เหรอ มึงมึงจะเพื่ออะไรจอจากทางนี้เลยเพื่ออะไรอ๋อให้ดูว่ารางมันต่อกันหรือยังใช่ไหม ไอ้จอจากทางไหนวะ เนี่ยขยับด้วยนะ อ๋อจอจากทางนี้นี่ไงนี่ไงมีมีแท่งเหล็กนี่ไง อ๋ออีกรางหนึ่ง นี่มันก็ เฮ้ยเปิดปิดได้ด้วยว่ะเฮ้ยเปลี่ยนเฮ้ยเปลี่ยนมุมกล้องก็ได้ปะโถเอ้ย อ๋อเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนได้ทุกปุ่มทุกปุ่มกดได้แต่ว่ามีแค่สอง โอเค นี่ไง โอ้มาเลยมาเลยลูกพี่ ดีปะคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าดีปะผมมองว่าดีมากเลยนะ สำหรับคนชอบรถไฟก็ดูเอานะครับใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เล่นไปอย่างนั้นแหละ <laughs> เล่นไปอย่างนั้นแหละเอ๊ะแล้วอันนี้มันมาได้เปล่า อ๋อรางนี้ก็มาได้นี่หว่าเอ้ยไม่ได้นี่หว่ารางนี้ก็ต้องเข้าจากนู่นอยู่ดี เดี๋ยวเราจะเอาไปต่อคันนี้ไม่ได้กลับนะครับคันนี้ไม่ได้กลับหัว คันนี้น่าจะเป็นคันนำนะเนี่ยดูทรงแล้ว เอาคลายเบรกนะครับ นี่เบรกเหลือศูนย์ก็ไปได้เลย ใช้ความเร็วต่ำนะครับ โอ้มีบังแดดให้ด้วย โอ้นั่นเป็นหลังสุดเลยนี่ว่าถอยไปก็ตกเลยนี่ว่า เดี๋ยวเผื่อคนอยากเห็นนะครับ โอ้ล้อมันมืดนิดนึงนะครับ เอางี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมถอยคันนั้นมาต่อตรงนี้ดีกว่านะครับ อ่ามันจะดีกว่า จะดูดีกว่าเนาะ ระวังนะครับผมมันเลยตกไปได้นะครับ โอเค ถ้าเราขับตกมันก็ตกจริงๆนะ ตกถ้าตกถ้าตกแล้วมันจะเฟล มันจะทำอะไรต่อไม่ได้เกมมันจะ reset นะครับผม ไม่ไม่สามารถเดินลงมาดูล้อมันตกรางได้มาทำไม่ได้นะครับแบบนั้น อ่าเดี๋ยวเราผมไปหมุนหมุนให้มันเข้ากับ รถคันนั้น อีกกี่รางวะหนึ่งสองสามสี่ราง อีกสี่รางนะครับ อันนี้มันจะบังปะรถรถจะบังเราปะ โอ้รถโอ้ยรถบังด้วยว่ะคุณผู้ชม อ๋อแต่ว่าเราก็มองเห็นอยู่แล้วนะ เอ้ย เออไปอีก เออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวผมไปถอยคันนั้นมา ต่อตรงนี้เลย มันจะได้ดูแบบดูดีๆหน่อย <laughs> อ่าเป็นไง เล่นนะครับวันนี้ไม่ได้ทำขบวนด้วยเดี๋ยวเราก็ถอยออกไปเติมน้ำมันนะครับแล้วก็ เดินหน้าออกไปต่อขบวนนะครับผม รอต่อขบวนนะครับเดี๋ยวเขามีแจ้งว่าเขาจะเปลี่ยนหัวรถจักร ก็เลยจะต้องไป ก็เลยเตรียมหัวรถจักรไว้ อันนี้อันนี้เป็น คันกับอาการนะครับเหมือนใส่เกียร์ถอยแหละอันนี้เป็น รอบเครื่อง สเต็ปสอง อันนี้ดูเอามาดูมุมมองนี้ก็มาดู ขอพ่วงไว้ อันนี้เราขับเราก็จะขับมุมนี้นะครับ เดี๋ยวเดินออกไปเติมน้ำมันด้วยนะครับ ถอยมาถอยมา กี่เมตรกี่เมตรก็ว่ากันไป โอ้ยมองไม่เห็นข้อต่อ กี่เมตรกี่เมตรก็ว่ากันไป หยุดก่อนหยุดก่อน มันจะถึงแล้วไงเราต้องค่อยๆไหลมานะครับ เราต้องค่อยๆไหลมา มาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูตรงนี้เลย ไหลมาพี่ไหลมาไหลมาพี่ ไหลมาเลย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  ระวังโดนรถชนนะระวังโดนรถชนนะ ต่อเลยครับต่อเลย ทบทบทบเบรกเบรก ทบเรียบร้อย แล้วก็อันนี้เราไม่ต้อง reset ก็ได้ เราดึงเบรกไว้แล้วเราเดี๋ยวเราไป reset ห้องนู้น โอ้อะไรวะแม่งตรงนี้เดินไปไม่ได้พระเจ้า ต้องลงอะ เราไปกลับ กลับ กลับทางขับเขาเรียกว่ากลับทางขับ กลับทางขับนะครับ อันนี้ก็ดึงมาเอาเฮ้ยชิบหายแล้วดึงไม่ได้ อันนี้แม่งดึงอยู่ step หนึ่งซะด้วย กลับทางขับนะครับ อ่าเรียบร้อยกลับทางกลับทางขับเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องยุ่งอะไร มันจะใช้กำลังสองเครื่องนะครับ เนี่ยต่อพ่วงขอพ่วงเรียบร้อยลองขอก่อนเดี๋ยวลองขอก่อน ยังไม่ได้ลองขอเลย ลองขอก่อนนะคุณผู้ชมเนาะ เฮ้ยโว้เอาเอาเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ยออกก่อนดิ โอ้โห ดีเป็นไง ว้าโอ้โห นี่เลยครับเอา หมุนไปยังไงวะเนี่ยโอ้โหฝั่งนี้แม่งย้อนแสงจัดเลยว่ะ อืม ก็มา เอามาต่อกันนะครับที่ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> โอ้ยผมผมไม่ค่อยได้ทำจริงนะครับมาต่อกันเอาต่อที่วงเวียนแล้วก็ไปเติมน้ำมันนะครับแหม เนี่ยไม่ค่อยได้ทำจริงๆเอาลองลองมาฝั่งนี้ดูดิ เฮ้ยฝั่งนี้สวยนะแต่ว่ามันย้อนแสงมากๆเลยนะครับ สมมติถ้าเราหมุนไอ้อันนี้ตรงนี้ใช่ไหมเอ้ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมันขึ้นได้สองหัวเลยนี่หว่าใช่ไหม เออมันขึ้นได้สองหัวเลยนะครับเออว่ะดีนะ เออว่ะขึ้นได้สองหัวเลยคุณผู้ชม เออว่ะเรากลับหัวมาเอา เฮ้ยไม่ได้ดิ อ่าเออว่ะ นี่ผมจะพูดว่าอะไรมัน <laughs> เออว่ะมันมันกลับหัวได้นี่ว่ะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันด้วยเนาะเติมน้ำมันด้วย โคตรดีเลย ปะ ลมไม่เข้า เอ๊ะตอนนั้นผมทำยังไงวะที่ลมมันไม่เข้าอ่ะเอ๊ะผมทำไงวะผมลืมว่ะ ที่ลมมันไม่เข้าแล้วทำปุ๊บอ๋อมันอีกรุ่นหนึ่ง เห็นไหมลมไม่เข้าเลยเห็นไหม เอาเข้าอยู่เลยเอาเข้าแล้วเข้าแล้วโอเค ไปเติมน้ำมันนะครับ เห็นไหมคันคันหลังนี่ก็จะทำงานด้วย คันหลังก็จะเร่งด้วยเห็นไหม โอ้แรงมากเลยว่ะ ตามจริงผมเบรกให้มันนิ่มๆได้นะแต่ว่าเพียงแค่ว่าเรา เรามาแค่รถจักรแค่นี้เรา คือผมก็เลยเบรกเบรกเบรกให้มันหัวทิ่มไปอย่างนั้นอ่ะผมเบรกให้มันนิ่มๆได้นะครับ แป๊บนึงนะผมมองไม่เห็นอันนี้ มองไม่เห็นถังน้ำมันวะถังน้ำมันอยู่ตรงไหนเนี่ย หยุดหยุด นี่ไงก็ไม่หัวทิ่มนะ ถังน้ำมันอยู่ตรงไหนวะผมลืมว่ะ เติมน้ำมันก็ต้องเติมเองโอ้โห โอ้ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยนะพี่ ถังน้ำมันอยู่หัวนี่เองโอ้โหเดี๋ยวเลยเลยเลยถอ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 ย หัวนู้นเขาก็เตรียมทำขบวนเหมือนกันนะครับ มองไม่เห็นไงผมมองไม่เห็นถังน้ำมันไง นี่ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นี่ ไปไปไปไหลไหลไหลมาไหลมา ประมาณนี้ไหม หยุด น่าจะเติมได้แล้วล่ะ รถจักรนี้ควบคุมยากนะ นี่ไง โอ้สองพัน โอ้โอ้สายสาย ปึ๊บเอ่อ สองพันด้วยสองแปดเก้าเก้าใช่ไหม เติมแล้วครับผมสองแปดเก้าเก้าเนี่ยสองเก้าสามหกแล้ว ขึ้นแล้วน้ำมันขึ้นแล้วสามพันแล้ว คันนี้มีเท่าไหร่ไหนดูดิ คันนี้โอ้คันนี้ทำไมมันดับวะ อ๋อคันนี้ไม่โชว์เหรอ คันนี้เหมือนเป็นเป็นมันเป็นมอดภาพแล้วทีนี้มัน มอดเออเขาเรียกว่าเป็นมอด มอดไอเนี้ยคุณผู้ชมมอด มอดสีอะแล้วมัน ไม่โชว์หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เอามาเติมน้ำมันด้วย สามพันหนึ่งเอง โอ้โหอีกนานเลยเนี่ย สามพันหนึ่ง เป็นไงควบคุมหัวรถจักรสตาร์ทเครื่องเองเริ่มต้นตั้งแต่สตาร์ทเครื่อง นี่ถ้าเอาไปต่อขบวนได้ผมก็เอาไปเลยนะเนี่ยนู่นน่ะเอาไปต่อขบวนแบบนั้นน่ะเห็นไหม เอาไปได้ผมก็เอาไปเลยนะ อันนู้นก็รอทำขบวนออกนะครับ ไปรอไปเอาถ่านหินช่วงเที่ยงเที่ยง อันนี้ก็สตาร์ทเครื่อง standby รอไปเลยอันนี้หัวใหญ่หัวใหญ่สองหัวเลย แอร์เย็นฉ่ำอ่ะแต่รถเก่าแล้วนะครับ เอ๊ะทำไมมันสามพันเก้าเก้าอ่ะมันมันมันอยู่แค่นี้ตลอดเลยเหรอ น่าจะเต็มแล้วมั้ง เดินหน้ามาสักมันไม่มีคนบอกผมว่าผมไม่รู้ดิ มันมันมองไม่เห็นนะครับ ไม่มีคนบอกผมผมไม่รู้ เนี่ยผมก็มองอะไรไม่เห็นเลยเห็นไหม ต้องให้คนบอกอยู่ข้างล่างอะบอก ประมาณนี้เหรอมั้ง หัวทิ่มเลยอะได้ไหมเห็นมาดูดิ ได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก่อน ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วโอ้โหเติมนี้เสร็จก็พอแล้ว ก็สามารถเอาไปต่อขบวนได้นะครับ เติมแล้วอันนี้มันเป็นมอดภาพมันก็เลยมองไม่เห็น อ่ะสมมติว่าต่อเติมสมมติว่าเติมเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเวลามันบีบเวลามันบีบ สมมติว่าเติมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเวลามันจะหมดเอานะครับ เวลาหมดแล้วล่ะเดี๋ยวผมเอารถออกไป เตรียมทำขบวนนะครับผม ออกไปย่านเตรียมทำขบวน โคตรไกลเลยพระเจ้าเออ โอเคเดี๋ยวเราน่าจะขับออกไปสักนิดนึงอ่ะเพราะว่า เพราะว่าวิดีโอนี้ก็คือกลับหัวรถจักรเนาะ เฮ้ยสตาร์ทหัวรถจักรมาต่อแล้วมาเติมน้ำมัน ไปแล้ว เฮ้ย ใครแม่งทักมาวะเนี่ย ไปไปไป โอเคครับประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวิดีโอนี้ เจอกันใหม่ครับผมวิดีโอหน้าสวัสดีครับเอาไปทำขบวนได้แล้ว